เอายังจไ,ได้จ้ะนับมือเล่นนี่ใบไม้ลวงใบไม้ล่นช่วงเดือนสี่เดือน, 5, น,อน,ในให่านิเ <c oughs> อาพี่น้องกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันตอนยี้อ่าช่วยๆเนาะอ่ะมามื่อนี้ก็มาแต่เช้าเน่นน้อยนึงมื่อนี้ก็ได้ดีทั้งอ่าน,น้องเปิ้ลบทสิบปหาคว้ยเขียดพุทธกบกว่าสัก เลยว่าว่าอยู่บ้านอ่ามันเดี๋ยวห่วเองจะเศ้าทีว่าว่า nhau อันอันบังพิษมันเลยขาดเคลื่อนตึงแล้วบ้านนี่เฮ้ยตึงเลยเท้าเผาไฟกินนี่โอ้คากเริ่มหมักสมเชียวนี่ นี่คือเง้นก็ตายเลนี่นะเนาะแมนเอ้ก้ยบัดจำนั่นนางเลยได้อยแถวได้อยผป้ดีละบัดเมื่อแล้วจะไปเผาไผคถือไปน้ำรบ่วยอย่าบวยลงมาเลยถือไปน้ำก่อนอึบวนแล้วโคโกก็หวาคนนยนะอึ้บเราจะไปหาค้ยยขียดไปน้อง คดกระปูว่าสันสิมาแกงว่าสันเนาะมือว่าเพิ่นสิได้บ่ล่ละเออไปเนี่ยนะเนี่ยนั่งอืม,อ,มอันว่าอ๋อมะขามเราสิเบิดแล้วพี่น้นองเลยเชื่อทงนี่ก่อนพี่น้อง เขาคอยว่าเป็นเนี่ยเห็นนองนีย่แล้วคอยว่าสิช่าิน่อืฮึชุดอยู่ในนองนีย่แล้วนั่งเ่้ลายไปเลยคอยอยังว่าอยู่ หาเพิ่งดูนอะอืมเอารถเนงมันอันหนพนมัมา่อน่ันชไมุชื่มาอยไปชุ่มบ่อแถวนี่นะลงมาแถวนี้มันสะชุ่มอยู่มั้บปเอ้าหาบพิงฉันเนาะ นี่นะเขาอยากช้าป,ป้าเขาน่ะนี่ป้ามีชิดีอยู่ก้อนหินนี่ป้าไป้องเดี๋ยวมึงเนี่ยนี่พอพอช้าก,ก็ซ้านะเฮย้ยพอหลุดก็หลุดนะมึงเนี่ยป้าชิวหนอป้อจักมีบ่โอ้มึงเนี่ยเฮ้ย แต่กับควบอยู่นเนี่ยโอ้แต่เออบอคือคือคือเห็นนะบอกยาเลย้ยว่าคือเห็นวะขวายเขียดย่ำเช่าเนี่ยว่าพอได้ไปปิ้งหาหนอไม้ไปน้ำวะนะทั้งได้ตัวมันมันสียนะ Tông tham cho cho tù đấy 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 nó phải thay đấy bỏ nhau cái cài tiệp đấy ôi lớp đào phải quan àt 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 đấy, àt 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 บ่เบิง่งคือว่าบมบ่ชมงซีมี่อย่างนี้ไรแมน,แมน,น,นอันนี้นะถ้าเต็มุลงโล่งล,งลงว่ามือเหรอวะเฮ่าแมนดีบ่นีขียด,ด,ด<า>มันเลอะนวกเลยเออเลดเหนียวมันอีเลด่ามีนี่เขียดมืดอคอดแม่ฉันมนือวกเลยเอกเท่รมันเย่มันต้องบอกว่าเราเต็มจริง บ aurus, ่มัน <okay>. มันเดือดไปเมนมันก็อัดสีนั่นอยู่คัดเห้ารูนั่นว่ะมันเลือดกับบกพุทธตัวบ่ได้มันมีเขียดเนาะใช้ผ้านะบ่เน่าซิทในก้อนนี่เบิ่งอในพี่น้องแต่ละคนบ่บ่เน่าเนือตื้อผ้าอ่บ่ทุนตื้อทรงกระเที่ยวนี่ใส่หมักตจมเจียวนี่ตึงจับเดืองโบ้แห้งเดี๋ยวจับ เออตาในน่องคนนี้เช้าอเขียดเต็มเลยหานดีโอ้ตายพี่น่องเอยอือเานี่มันเอาอย่างนี้ดิมีเหนือเมนควำน้องคนนเลยวะเ้ยไวเลยค่ะเบิ้งคำพูดของฉันน่าชีคุดนี่อือเบิ้งชีคุดนี่มีบ่อตัวนั้นนะมีบ่อไม่เขียดเลย นี่อีกบ่ปึ๊บเลึกแะ่คุดนะเงี้ยพุดตัวนี้ตัวที่ว่ามั่นใจว่ามันมันมีนะเย็ยนใสเลยอือ,อสิทิงาบงงาบุ้งเลยน้ำน้ำอือเราพัฒนาการนี่เนาะอันนีร้ายด,ด้วยมีพวก จตัวอะไรครูเลือกมาลัดจอยู่แค้มน้ำพี่น้าเอามึงคักเลยนี่ไปใส่บรอดหรอกคักองกันอือมีก็ป๋อมตัวนึงเท่าไร้คองนีก็ปอมกรปอมตัวเลียวโอ้ยไคไปกัดจับเอาเลยไหนมาตัวมูนบอนี่น่ะเออจับเอากระสับ เดนี่ใบไม้ติงฮัลนดีนี่หาออกมาล้วเี่นีคุปแม่รือคุปแม่คุปม่คุมาหน่อยคุมาแม่ม่ไม่เ้อต้นลงบนี่นะเออเอาออกนะเฮ้ยนี่นะเห็นเปนนี่บล่บอว่าต้องให้น้องเป็นเปตรียมรถเตรียมรถเด้ไปเด้อมันออกมา บนหมูบทาลถอเออเบิ้งได้ว่าตะเกียดงูขลดลงมาผกแห้งน่จ้บเด่ๆโอ้โหรโด้รโอ้ด้เรียบร้อยโหตัวงยญ่เที่เฮานะใช่เบิ้งถึกใจเขิ้นนี่นี่ตุ้งนึง เออเชื่อคอยว่าไปอยู่เบื้งบนช่วงชีขื่นไปอยู่เลยชีแล้วน้องปัญหาเมื่อนั่นกันคอยยังว่าเอ้ามันมันคืออยู่ในนี้นะเบื้องเด้มเบื้งเดิมตัวเดียวบ่โอ้มีวันเลิกเออนี่ เนีวมาเลยเว้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วขุดเลยนะก่อนหน่อยเลยขุดเลยนะเราอะหลายตัวยุบบึงนี่เห็นยับปะท่าเห็นเท่าไหจะถายขุดได้เห็นจ้ะนห่เห็นนี่ลองลงน้อยนะว่าหาเปลือกมาหาะอืมน้อยๆมาห่างทางพี่ตัวนั้นเตรียมพร้อมอยู่พี่ เออรัดจังพุทธนี่มันลงหนองน้าเลยนะขุดไม่ปากปากนี่แคยย่ได้เยอะแต่บกพักเนี่ยต้องอะไรที่โ<ฮ>อ้หูหนาประตูเนอะเจ้าเจ้าเกี่ยงขึ้นทึดน้อยเนาะขอคนณนึกว่าหูบึง้งเชยหรอ,อโอ้มันซ่อนกันเนาะอยู่ลายตัวดีิ เออถือถือหูมันช่อนกันนี่คดบาทเดียวนี่ก็ได้ได้ได้เป็นกำอืมในไว้อ,อีีอ้สนโอนไ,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 ไร้ันี่มันนางเผาไหมนางเผาคือเกาแม่นเต้นมานี่โยมบริทันนะ่ถึงแนละ้เนี่ผมมีหูหูโคดหนุ่ยแล้วคอยเบงึง

นะอยแกงกับฉังอ่ะ,ออะอล้วจะ้องย่าคนละเมื่อกี้มีผักหลายเด้อ<ะ>ปุดนุมาย่านปุดนุมาบันนี้ย่านโมเมนต์เขียดน่นะนวยยินเป็นงูเนาะ โกบผัวมันใครอยู่ได้ยันกูผางมันนะกบผัวอิงเอาปะระคมไว้ดวเนเตรียมเลยก็แล้วอืมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมออกบ่ออกบ่ออกพวกออกบ่บางตัวก็เพ่ได้ออกแล,นะล่นเนาะอ๋อดุนนั้น ดึงขาวมาดีนี่ขาหมือนลูกท่อเออนี่ครับครับใช่เ <c oughs> ปิดทางอีกเปิดทางอีกเราลุ <c oughs> ้นได้ช่องอีบุรนษกรบกได้นำตัวนี้น้ะเฮ้ พราะฉะนั้น่ยถือนั่นมาดูดก้อนนูนเป็นยังจะได้กินปลาจักอยู่ในเทียงเจ้าน่ะจักสายจักแนงไม่ได้เบิง่งโอ้ยหง,งอกยากเอ้ยจกมาแล้ว ไหนนองหน่อยนะมือนองหน่อยนีหน่อยอเออเออ,เอ,อด,ดึงดึงไงเนี่ยมือนน่อยหน่อยนะว่าเด่ <c oughs> อันนี้มันแข่งบ่นะเหินอ่ะจนสะบ,บัด มึำเยตามันเียว่านับสิบลุกได้บ่เนาะอ้เสิโอ้ยบ่งเองแลวเจ้าอืมโอต้นปต้นน้ำซ้่มนี่ก็ได้โอ้วอืมเพราะ่ว่ามันมันมันหลคือนอกคนหันดิหลยหลยหลไหลเมนบอ๋อต่นกับคบอยู่นะ อ๋อมีตัวใหญ่มึงนี่นี่อลยเออมันนีนี่เอาออกมาอนละเชียมนะมึงนี่โอ้หูโอ้มันแล้วเออแล้วอะไแล้วโอ้หูหนึ่งมีหูนี่มีบ่ตัวนั้นกะลอยป ก็ได้นอกปัญหากันอย่งว่าคอยว่าเอา้าคือมาคืออยู่บนท้งโคกแๆหๆ่งผัว่ามีอยู่บ่อะพุทธเบื้องหา่างนี่บอกนี่มัดเขาไหมฮึบฮึบฮึบ,บ,บแต่ว่าตัวมวยยังอยูเนาะใช่ใช่ไหม นี่เรียบร้อยโอ้ยนี่คอยฟื้นดอกคอยกันใส่หากินมขึ้นกันเอาหน่อยครับครับอืมใส่เงยด้วยดุนบริเวณฮักแขงฮักขาได้แขวนอู้ท่าวามันถ่าวามันมีหลายตัวนี่แสดงว่าเหนียวมันเวลาเขาเหนียวอันเขาเหนียวเงยไม่เนาะมันเหนียวใช่ไหมลายเลยเปียกเบิรแด่นี่ยลายตัวแล้ว เออคนเพราะคนอยู่นเี่หูเดียวกับสามตีโตขมููตัวโตนี่ก็มันจะมื้อต่อนะไปมีอกันไปไปเบิ่งนทั้งไม่เห็พี่น้องเป็นเห็นบรรยากาศหลายๆมองน้ำเนยเนาะแมนทำรามสาตาดีได้พี่น้ององเนาะโอ้ปลาชิวเนาะมึงนี่มงนี่นี่โอ้ลายดิอนี ไม่พี่้องเห็นบ่โหหลังรวดาตรงนี้นี่ทำประสาทนี่ตัวนี้นี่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 นีีนี่คากรีนี่อนเอด้วยมาอนนี่บ่ะเอาเอาเอาเสวิงมากนะหักเลยนี่นะหลายหน่อยมีิ่งมืมีปลาปลาคอจ้า โอ้ฟามชินีดีอยู่ิแล้วนี่วาองงัาใหนึ่งมึงนี่เต็มอยู่เด้นี่โอ้คักรี้ี่เฮ้ยูไิเมนส่วนพอน้องหน่อยลงมาอันนี้บ้าดูปลานี่บ่าเฮ้ย มักมักะระไรบ้างห่วยเอาเบื่อมักป่ามักทายเออมึงเนี่ยน่ะโอ้ดูดขึ้นนี่ซ้ำเสียวป่านี่ใช้ไ,ไ,ไปังได้เลยป่านนี่เอาะขึ้นพุ้งเลยเหรอยากได้เนี่ยนี่ลู้ข่าวครูเป็เน,น,น,เ,น,นเออครึบบังกันในเงาเลยพี่น้องเด้อ บรรยากาศช่วงยามสุยๆตามป้าตามเครือหวยย้อนยกให้พี่น้องได้เบ่งน้ำกันอีกห้อหนึงธรรมชาสตร์แห่งดีพี่น้องแล้วคอ,วอ,ชอวยช่องได้ช่องอีกกอ่อมันกันนะ่ะชดบ,บูมิ mùa hè truồng vẫn là chẳng ai nhác gì đấy, nó mày cả. thầm bón, dù theo xe buôn không. lớp. bữa cái đôi nó say cắp nù nó bao nhau, tam đây. hả ừ. ใส่เงินกับนูนิโอขักด้วยทำไมกี้เห็นว่าไปหายายตามคือหวยนฮะึบโอ้แหงน,น้ำลนเด้ตัวนี้กันเนาะจะเอาด้ะน่ะเป็นทางนี่นูมันต้องเที่ยวกลางคืนนะ่ะนี่โอ้บอสมันหาเรากินกระปูดินี่แบบสิ หานูพุกก็มีนหนูพุกนนหนูอุดเอามั้เออเติมกันบ่นะใส่ตรงเที่ยวน่อยไปเนีย้หนูมันยูงไม่เนี่ะ ก็คดิดกันก็นึง่เมนหาหูมันก่อนหูเกียดป่ะหูเกียดตามตะพังหวยพ่อหูมันยังพ่อรถมันกินอีกเนาะหูเย็ยดเย,ย,ย็ดตรง ไปเมื่อต้นไม้เจ้าผูวต้นไม้เจ้าผูวเมื่อคักเลยไปเม่นคว่ำนอกคนว่าอยู่ได้คำไปตกไปเต้เศร้าออดิเพือ่อกลนเพื่อไปเพื่อมาดิอืมเฮ้อย,อ,อ,ยอันอันอยู่นี่นช่วงที่มีปากกอแท้น,น,น,นี่นี่นะเออ men, có lắm hay mua cái đăng ký nữa lắm chim nhanh quá lắm chim tìm nữa phụ làm xiêm nữa nếu luôn, lắm chim nữa đấy. Ồ, cần đọc, cần đấy này ừ, nó nó บักใหญ่นีงนอกจากไม่โคน้มาตักออกไม่โคกับบ่ได้บ่อรชันกับคุดไ้กวดคิดินเนี่นี่ออกเจ้าบังกรไม่เอ่เจ้ามังไม่โคันี่เงือดใช่บาทหนึ่งแต่โคไ้อันที่ยังไม่โคไปอืนโีเป็นปรลานหินนะนี่เป็นตัวอะไรนี่หี้เลี้ยวบ่ออยู่ไปเจไรไม่แต่พอค่อยนะแล้วมาขึ้นนี่ไง สดๆดจนหอนบอันี้าเมื่อกิ้นี่เห็นนั่นเจาะอยู่เมื่อกี้นี่แค่ป่าแค่โคอึดอย่งนี้บ่กมีกระเตกระป๋องมีแปดจิ้นไปเ็ยคือสิซิ้นขนาดน้อไปไปเฉยไปนี่นะเออเิยันไปนะถได้ไปบมีมีทางอยู่หรอวะ ืมไปหืนนะพุ่นดีกว่าใกล้เนี่ยโอ้โหยินดีดีดไปเลยมีตัวมีเลยลองดูอ่อใช่เอ้าแม่พเพราะอะไรมือปิ้งนี่เหยียด,ดก็มีเฉาอย่างนี้นะลองป่เอาไหมไงแม่แมป่านี่มันอยู่ไหนว่าอดีนะอเออเบิ้งลองเบิง้งมาเนี่ย แ้สามคนนเนาะมาขันเบิ้งนี่วามีสิลลงเบิงบูแล้วบิดหูตดนแล้วเนาะนี่เช็คมาดูวะนะเช็คมดูไปด้วยงด้วย ừ ăn bố này ăn đi ơi đấy mẫn chỉ một chiếc ý <laughs> ở bụi con nhảy thế ăn tiêm ăn tiêm ăn tiêm ăn làm ăn tiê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 m ยกหยก้งพุ่นไปยังมาิดหยกต้องพุ่นไปยังมาิดมัน่ได้เอย่าไือยากกันแกปวดแกโยก้ลังเอ้ยโก้องโก้ไม่ได้หรอกยอมยอมยอมยมยู่เหละปลากันเลยวยละโอ้ยชอบบุตริงอ้ย โนนอย้ย oh. ง่ายร <g ülme> ืดรืดนว่าติดใจนเฮงใ้นแนล,ล้ววังเรอเอาเรียบร้อยแล้วตัวน,นี้น้ามันหน่อยตัวแตบบ <g ülme> ่กบบนันทำอะไรม่ตัวมีมีเลยเลย oh. อืมำหาเขียนหนึ่งคืนไูมันแถวนี้แหละเคยบอก่าวดินดินเหนั่นี่ขุดขุดขุดุดขุดเป็นมุงแล้วก็นั่งแล้วก็ทมไม่เันเยออผ่านผ่านเยอะขนเนาะใช้ใช้ทางขึ้นนะ ไตเขาไตเอนนี่รู้ปะช่ใี่ต้นนี้ไช้ใช่ใช่ใชนใช่ใช่ใช่นช่ใช่ใช่หช่ใช่่ใช่นข่ใช่ใช่ใเ่ใ่ใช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 ่ใ่ใา่ใช่หช่ใา่่ใชามช่่ใช่่ใช่ใช่่ใ่บ่ใช่ใช่่ใชเใช่ใ่หด้ อ,อาขึ้นนี่นะไตน,นี่นะขึ้นนี่ป่ะนี่น,นี่ขึ้นนี่นี่นี่ไปยืมนี่ปเป็นต้นกลัวนะไม่ชาวมัดนี่นะค,คักคเออต,ต้นนั่นล่มมากเป็นคล้วยอีกตัวนะไตาย,ย,ตยางบนนี่ตาดีขืนี่านะอยูเนานะอืม

อ้าวจเอาพอได้เขียดเนี่ยแหละพอได้ปิ้งที่หาตัวเด้ดิไปท่านพี่น้องไงทั้งโอตุนกับอ่าเสด็จขอจบคลิปปิดคลิปก่อนนะ้อพี่น้องเนาะอย่างใดก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น,น้นองเดอ้อที่เข้ามารับชมและติดตามบางคลิปเนาะโดยดประกาศโฆษณาขอบคุณขอบคุณหลายอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเลยเดี๋ยวไว้ต่อกันเนาะ ว่าเพิเ่เสร็จบบไดรอดูรอเบ่งรอชมนํำกันในตอนต่อไปเลยพี่น้องเด้อสำหรับสินี้ว่าตุนลำลาแล้วอันนี้ก็มาโพยู่น้องคนนี้บานทมือ,อ,มอ,อนนนนที่้ยาหาปลาเมื่อนั้นลงไปสินนั้นเนาะลงไปใจใสใสสินของปลานะพี่น้องจ้าอยู่ดีมีเฮงขอบบุญคุ้นอะไรสบายดี